กินอีกแล้วนะคะ ปลาอินทรีทอดนะคะยำ ข้าวต้ม แล้วก็ผัดขันแอร์กุ้ยช่ายขาวนะคะ ใส่เต้าหู้ อันนี้คือเต้าหู้นะคะเต้าหู้ อันนี้กุ้ยช่ายขาว อันนี้ปลาอินทรีนะคะปลาเค็ม ยำ แล้วก็ข้าวต้มนะคะ ทุกอย่าง เอาออกมาจากตู้เย็น ซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะเมื่อคืน ถ้าได้ออกนอกบ้านก็จะได้กินของเยอะแยะ ซื้อไว้นะคะในตู้เย็น เมื่อเช้าขึ้นมากิน กินตลอดถ้ามีของในตู้เย็นก็กินทั้งวันละค่ะ บ้านนี้กินอย่างเดียว มากินด้วยกันนะคะ ข้าวต้ม อร่อยนะคะ ไม่มีการทำคลิปคลิปอะไรหรอกค่ะทำไม่เป็น กินเลย กินแบบนี้ค่ะถ่ายวิดีโอไว้นะคะ อร่อยมากจ้ะ ปลาอินทรีเค็มนะคะ ยำ ยำก็คือใส่หัวหอม มีหัวหอมนะคะ มีหัวหอมแล้วก็มี มะนาว ที่น้ำน้ำนี่ไม่ใช่น้ำปลานะคะเพราะมันเค็มอยู่แล้ว ก็บีบมะนาว แล้วก็มีพริกนะแต่เราไม่กินพริกเราก็เอาออก อร่อยมาก วันนี้ ของกินเยอะนะคะวันนี้ ซื้อมาสองชิ้นนะครับปลาอินทรี เขาทอดให้มาสองชิ้นแต่เรา กินชิ้นเดียวก่อนอีกชิ้นนึงเก็บไว้ กินวันหลัง กินได้หลายวันนะคะปลาอินทรี เพราะมันเค็ม อร่อยมากจ้า มาแล้วพี่น้องมากินด้วยกัน